เดี๋ยวหาปลาไหลสักหน่อยครับ โอ้ พอได้ปนมาเนาะวันนี้เนาะ ปลาไหลนี่คือสุดยอดของปลาฮะ
แซมลงไปเอาเนี่ย ลงไปเอาเนี่ย
ใส่
ไหนเห็นไหมเนี่ย
ได้จกมาให้หน่อย จกมาจกมาพุ่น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  นู่น
ตัวน้อยๆเนี่ย
นั่นน่ะเออนั่นแหละนั่นแหละ จกมาเลยโอ้แจ๋ว <laughs> ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ
ไปเลยไปเลยไปได้
มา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  โอ้โหโอ้โห ทางนู้นทางนู้นไปทางนู้นหันไปทางนู้นก็ได้ ได้แล้วลูกพี่ เออนั่นน่ะ โอ้แจ๋ว โอ้หมานอยู่เฮ้ย ตั้งแต่หนูกัดมืออะไรก็เสียวไปหมดครับ เอ้าแต่ปลาไหลก็จะบ่กัดหรอกวะ เดี๋ยวให้ดูมือนักล่าครับเป็นยังไงโอ้โหแจ๋วปลากระจับก็ได้แล้วครับ มือนี่กะ มืออีกแล้ว ยังนี่บ่เมียนักล่า <laughs> จับแม่ปลาไหลไหม เอามือยาวๆสาวใดสาวเอาครับพี่น้อง
ไม่มีปลา
ตัวใหญ่มันมีบ่วะ
มันต้องมีแหละถ้ามันมีตัวเล็กอ่ะ
เออ เนาะ
แต่มันจะอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ
แม่นเขาเอาไปกินดับแนวมาแล้ววะ โอ้ ดากจะถืกสารเด้อลูกพี่ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าวะ ได้ตัวเดียวอะ นะ ตรงนี้น่าจะไม่มีครับ เปลี่ยนที่ดีกว่าครับพี่น้องครับ ไปทางพุ้นดีกว่าครับ หาทั้งวันนะวันนี้ หาอยู่หมดมื้อ <laughs> คุ้มค่าน้ำมันหรือเปล่าตาตุง ฮะ มันจะคุ้มค่าน้ำมัน หาอยู่หมดมื้อได้อยู่สองโตไหมอีพ่อ ลงทุนจริงๆ ครับ นี่เลยครับ จอมลงทุน ไป ตามห้วยหนองคลองบึงนี่ชอบชอบครับ ให้แต่เขาให้ขุดนี่จัดหมดครับ ไม่มีลีลา ตาตุงแกชอบจัดครับปลาไหล แคบส่ำไหนมันก็เข้าเลยครับ ไม่มีหวั่นแน่นอนครับ เบิ่งครับ แหย่เข้าไปครับพี่น้อง โอ้ เอา โอ้ หม่องนี้เป็นตาหลายวะ โคลนเยอะครับ น่าจะเยอะน่าดู ดูไปแล้ว โอ้ เอาล้วงเบิ่งลูกพี่ มีปะ ตัวใหญ่ไหมน่ะ ตัวเล็กบ่ เดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่า ใส่ โอ้ย เห็นฮากไม้หรือเปล่า
อ๋อ ฮากไม้ไง
ใส่ เฮ้ย นั่น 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 พี่เต้ย นู่น นู่น นี่ นี่ นั่นน่ะ นะ นั่นนะ นี่นะ นั่นนะ <laughs> นู่นน่ะ
เออ หมดนั่นแหละ
เออ
เออ นั่นแหละ นี่ นี่ นี่
โอ้ นี่วะ
<laughs> ตัวเล็ก
แม่นบ่วะ ว่างหันว่าแม่นตัวนี้นะ
ลูกมันหลายเลยแซ่
เออ ลูกมันหลายกัน
แม่มันหายไปไหน
เขาแทงเอาหมดแล้วเหรอวะ ไป เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ